ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ปั๊ม2 โล
ของช่างต่ายครับ
อ๋อปั๊มโม
ใช่ครับ
แล้วก็กล่องก็ remap เพียวเลย
กล่อง remap เดียวเลยครับ
ทอนน้าเผาไง โอเคเกียร์มันจะยาวแล้ว
ฟันก็ไม่ดังนะ
ไม่หลัง
ควันไม่ค่อยเยอะ
เออ มันไม่ได้น่าเกลียดอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะแอบ
ยังไม่แข็งมาทีนะ ของเก่าน่าจะไม่อ่อน
ใช่ครับ
อ่อนกว่าต้องมีเป็น10อ่ะเพราะว่า
ใช่ใช่
อันนี้ขึ้นตรงเป๊ะเลย อันนี้จะแข็งกว่าหน่อยๆด้วย
ไม่ค่อยมีควันเลยอะควันไม่ดัง
หัวฉีดมันเล็กอย่างนี้ เครื่องใหญ่หัวฉีดเล็กก็เป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยเพราะว่ามันต่ำ
กี่บาท
40ไม่เกิน40
อะไรที่อุ่นมีเนื้อเนี่ย ของเก่ามันจะขึ้นวืดหมดวืดหมดเลย เนี่ยชีวิตจริงเราก็จะใช้อยู่ประมาณนี้แหละ
ใช่
เนี่ยอันเนี้ย ผมแทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะดูบูท5 ปอนด์เนี่ย ก็เป็นรอยอย่างเงี้ย ขับอย่างเงี้ยประหยัด
ตอนมา
ฮะ
ตอนมามัน
ทรมานมากนะ คำคันเกียร์นั่นแหละเข้าเกียร์หรือยังเนี่ย
แล้วอยากจะมีเกียร์หก
เออ อันเนี้ยมันจุ่มก็มาเลย ไม่แต่อันเนี้ย110เนี่ยเท่ากับรถคนอื่น120นะพี่ เพราะด้วยธรรมชาติแล้วไอ้ตัวเนี้ยจะแข็ง กว่ารถทั่วๆไปอยู่ประมาณ10กับรถเดิมๆนะพี่ ไอเนี้ยอนาคตพี่จะขึ้นยางเป็น55หรือเป็น60อ่ะมันก็ยังได้อยู่นะพี่ สมมติถ้าแขกใส่ยางใหญ่กว่านี้นะ
ตอนแรกลง35มันผมก็กลัวมันจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่
35ไม่ต่างอะไรพี่ เนี่ยกำลังดีต่ำกว่านี้ก็วิ่งไม่ออก หนัก เราต้องเซ็ตรถ ในจุดที่ว่าช่วงที่แล้วใช้ความเร็วอยู่ประจำอ่ะ แล้วช่วงความเร็วตรงนั้นน่ะเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันใช้คันเร่งน้อยที่สุดอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราขับอ่ะสมมติเราลอยให้มันได้110เงี้ยเราใช้ชีวิตจริงอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย คันเร่งแทบไม่ต้องโดนเลยอ่ะ เนี่ยผู้ฟังเสียงเครื่องเลย
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ย
ตอนแรกมันก็หึงนะพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยประหยัด ยกเราก็ไม่เบรกเติมก็มา อย่างเงี้ย เวลาเชนเกียร์มันก็ไม่ค่อยกระชากอ่ะลงนิ่ม นะ
ใช่
เนี่ยเข้าโค้งเนี่ยพอมีเต็ปปุ๊บรถมันเกาะ ดูดเข้าเลย จุ่มออกนี่แบบดูดดึบเลย
ว่ากำลังดีพี่อย่างเงี้ย
นะ
กำลังดีเลย
เนี่ยที่ต้องการ
ใช่
เนี่ยสมมติเราลอยๆอ่ะ สัก110ปุ๊บเนี้ยโยน5พักรอบ เนี่ย บูทอยู่5 ปอนด์ขับเนี่ยอย่างเงี้ย ชีวิตจริงก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ คันเร่งถ้าไม่ต้องแตะเลย ยกรถก็ไม่เบรกของเก่ายกปุ๊บรถมันดึงเลย
ใช่ เจ๊แล้วพี่
เห็นไหมจุ่มเติมจุ่มเติมเขี่ยตรงไหนก็เจอ
GPS อันนี้กับอันนี้มันตรงกันเลยใช่ไหมครับพี่
เป๊ะเลยพี่ดูดิ อันนี้จะแข็งกว่าหน่อยนึงแข็งกว่าประมาณสัก เนี่ยอันนี้60อันพอดีอ่ะใกล้เคียงกันแหละ เพราะนี้มันจะมีค่า rate มันต้องให้รถมันอันนี้มัน real time เป๊ะตามเครื่องไมล์ใช่ไหมแต่อันนี้มันต้องรอสัญญาณอิง GPS แต่เราต้องให้มันอยู่คงที่สักแป๊บหนึ่งเนี่ยเป๊ะเลยอันนี้จะแข็งกว่าประมาณสัก2อันนี้80อันนี้82นะแต่ก็ถือว่าตรงแหละ
ครับ
นิดเดียวเอง
นิดเดียว
เออ นี่วิ่งมาจากไหนเนี่ยพี่
มาจาก ไอ้ พนมสารคามครับพี่
นมส
พนม
ลงสารคาม
ใช่ครับ
มันชลบุรีปะ
ไม่ครับพี่
ไม่ค่ะ
แปดริ้ว
ใช่อยู่มันอยู่จังหวัดในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่มันเป็น
อ๋อ
แยกออกมาอย่างบางน้ำเปรี้ยวไอ้แถวอะไรเงี้ยพี่บ้านสร้าง
อ๋อ
ที่เป็น
อ๋ออ๋อพนมสารคามนี่เป็นอำเภอหนึ่งของสันเซา
เขตปทุม ใช่ครับพี่
แต่มันจะอยู่ติดติดเกือบติดติดชลบุรีแล้ว
อยู่ ติดปราจีนครับพี่
อ๋ออยู่ฝั่งปราจีนอ๋อ
ใช่ครับอยู่ฝั่งปราจีน ตอนหลังผมก็วิ่ง
มันไกล มันไกลจาก
ตอนแรกที่ทักพี่ว่า
ครับ
พี่แนะนำ แรกผมก็คิดว่าผมไปเที่ยวเขาบ่อยไงพี่
อ๋อ
หนักไหมอันแรกอะแต่ถ้า
แต่ถ้า30นี่มันดึงแล้วมันปลายนี่มันไปแบบไอ้นี่เลยนะพี่แต่ก็อย่างที่บอกอะถ้าพี่ไม่ได้ขับรถเร็วมากไอเนี้ยคือมันอยู่ตรงกลางอะพี่วันดีคืนดีพี่จะขยับไซส์ยางหน่อยอะไรหน่อยมันก็ยังได้อะ
ใช่
อ่าต่อให้พี่ใช้ยาง60เลยมันก็ยังไหวนะพี่ พอเฟืองท้ายมี load นิดนึงพี่มีความรู้สึกว่าเหมือน boost มันติดเร็วขึ้นนะนะนะ
ใช่
รถมันมี load
เคยขี่แล้วพวกไล่เฟืองท้ายมาด้วยอะพี่ก็เลยความรู้สึกว่าขี่แบบนี้มันก็ดูแบบนี้ไปหน่อย
ครับ
เคยแบบไล่เฟืองท้ายเป็นพี่ก็เป็นเกียวเอสอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้นี่มันชิวอะไรเงี้ยนะพี่แต่มาอย่างนี้ มันทางเรียบมันก็สบายพี่แต่
ครับ ไม่แต่เกียร์ OS อะถ้าเป็นอัตรา OS ที่เป็นอัตราทดแข่งเลยอะใช้งานชีวิตจริงอย่างเงี้ยมันสู้ของเราไม่ได้นะ เพราะเกียร์หนึ่งมันหนักพี่
ใช่ใช่มันยาวอะพี่
มันยาวเกียร์หนึ่งมันหนักก็จริงแต่เกียร์ห้ามันดันสั้นพี่ พอเราทดเฟืองท้ายให้เกียร์หนึ่งมันออกได้ใช่ไหมพี่ เพื่อเขาเรียกอะไรอะพอทดมันออกได้เสร็จปุ๊บเกียร์หนึ่งออกได้เบาปกติดีต่อเกียร์รับดีแต่พอสับเกียร์ห้ามันก็กลายเป็นรอบสูงพี่ ถูกไหม แต่พอทีเนี้ยพอเราจะเอารอบสูงให้รอบมันต่ำๆเกียร์หนึ่งเราก็ออกไม่ไหวพี่ ผมว่าห้าเกียร์เดิมเนี่ยเฟี้ยวที่สุดแล้วพี่ เพียงแต่ว่า ทำยังไงไม่ให้มันแตกแค่นั้นเองเลย <laughs> แต่ถ้าขับอยู่ในเกมมันก็ไม่ได้แตกไงของผมพี่เป็นเกียร์ใหญ่แล้ว ของพี่เป็นเกียร์ VGS แล้ว ครับ เกียร์แตกเนี่ยบางทีมันเป็นที่คลัตช์ บ่อยๆอ่ะถ้าคนขับไม่เข้าใจอ่ะ มันเป็นที่คลัตช์ก็เป็นนะพี่
อืม
ถ้าพี่ใส่พวกคลัตช์ไอเนี่ยคลัตช์ที่มันเป็นสองแผ่นอ่ะเป็นพวก Twintec อะพี่เวลาปล่อยอ่ะเหมือนคลัตช์มันจะค่อยๆ linear ล็อก อันนี้มันเป็นแผ่นเดียวเวลาจับมันจับปึ้งอะไรเงี้ย
อ่า
แต่หน้าพอมันมีจังหวะ linear เสร็จปุ๊บเนี่ยลูกออกอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยสั่นพี่หนึ่งไม่ค่อยสั่นสองพอจังหวะที่มันจับแบบเหมือนคลัตช์สลิปอะพอมันค่อยๆจับ ปุ๊บ แรงกระทำในเฟืองอะ มันก็จะน้อยพี่โอกาสที่มันจะแตกมันก็น้อยลงไปอ่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่แตกนะพี่ถึงจุดจุดหนึ่งก็เรียบร้อยเหมือนกันนะแต่อย่างน้อยๆมันยังมีช่วงให้มันหยุดไงพี่ ซับมันหน่อยนึง
พี่ออกมาตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ออกมาตอนสัก แปดเกือบแปด